วันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปทำความรู้จักอะโวคาโดที่ยาวที่สุดในโลกครับ หน้าตาเหมือนแตงกวาญี่ปุ่นเลย แต่เขาคืออะโวคาโดทำไมเขาถึงมีลักษณะรูปทรงยาวขนาดนี้ เขามีที่มาที่ไปยังไงเกิดจากธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ
นี่คืออะโวคาโดที่ยาวที่สุดในโลกครับ ยาวมาก ดู โอ้โห โคตรยาวเลยอะปกติอะโวคาโดธรรมดามันก็จะลูกประมาณนี้ใช่ไหมหรือแบบนี้ฮะนี่อันนี้ต้นอะโวคาโดพื้นเมืองของจังหวัดน่านนะอยากดูเนื้อไหมด้านในเป็นยังไงแต่ผ่าลูกนี้ไม่ได้ไงลูกนี้ไม่สุก <laughs> ขอลูกสุกหน่อยอ่านี่เดี๋ยวมาดูเนื้อนะฮะนี่อันนี้คือสุกแล้วครับเขาจะเป็นแบบสุกเขียวๆนะนี่ อือหือ เปลือกอย่างบางเลย เลาะเลาะ เอ้ย เอ้ยนี่ครับ สวยงามอืมคุณดู คุณดู เปลือกบางดูดิโหปอกเป็นแบบว่าเปลือกเอ่อกล้วยนะ
Yeah.
<laughs> เนี่ยสีเขียวๆแบบนี้คือมีสารแคโรทีนอยด์สูงนะเขาเป็นสารแบบว่าต่อต้านและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งฮะอะโวคาโดเนี่ยคือจืดๆฮะมีใครกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยบ้างอร่อยยังไงเนี่ยลองพูดมาดิเดี๋ยวลองพิมพ์มาดิเออกินอะโวคาโดนี่มันอร่อยยังไง นี่ดูดิอือ มาอยากดูเนื้อไหมเดี๋ยวกัดให้ดูฮะ มัน มันมาก อือ ขอมีดหน่อยได้ไหม อือ ดู อือ มาเดี๋ยวผ่าด้านในให้ดูนะครับมาดูตรงกลางกันว่า เนื้อเขาจะเป็นยังไงนี่ มา นี่ไงดูดิ สีสวยฮะมันแห้งหนึบอร่อยครับอยากรู้ไหมว่าต้นกำเนิดที่มันยาวๆแบบเนี้ยเออมันมีต้นกำเนิดมาจากอะไรมันไม่ได้เกิดมาเองจากตามตามธรรมชาตินะเกิดมาจากฝีมือมนุษย์นี่แหละฮะเดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะเอาความรู้ครับนี่เลยมันยาวได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะ
นี่คืออะโวคาโดที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า เอ ศูนย์ สาม สี่ ครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเวียดนามชินจาวใช่ไหมออกเสียงถูกต้องปะ <laughs> สายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นสุดยอดของราชาอะโวคาโดจากประเทศเวียดนามเลยครับเขาได้ลูกผสมระหว่างสายพันธุ์แฮสกับรัสเซลครับมาเริ่มต้นที่แม่ของเขาก่อนนะฮะนี่คือสายพันธุ์แฮสครับราชาอะโวคาโดอันดับหนึ่งของโลกครับเขาจะปลูกค่อนข้างยากครับจะต้องใช้พื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยพันเมตรเป็นต้นไปเลยครับแล้วก็จะต้องใช้อากาศที่ค่อนข้างเย็นตลอดทั้งปีในการปลูกครับแต่ข้อเสียก็คือปลูกยากมากๆครับต้นเตี้ยผลไม่ค่อยดกครับแล้วก็จะเป็นแบบปีเว้นปีฮะอย่างเช่นปีนี้เนี่ยลูกดกปีหน้าลูกเขาจะน้อยครับราคาต่อลูกเนี่ยค่อนข้างสูงถ้าเป็นเกรดดีสายพันธุ์ดีลูกหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าบาทเลยครับแต่ลักษณะเด่นเลยก็คือเนื้อแห้งมันหนึบอร่อยมากครับแช่ตู้เย็นไว้นานเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเนื้อก็ไม่ขมไม่อมน้ำครับ
Yeah.
คุณดูเนื้อเขาดิมีความแบบมันเนยหนึบอร่อยมากสายพันธุ์นี้ สมกับเป็นราชาครับ เป็นราชาอะโวคาโดแต่ทำไมเรียกเป็นเอ่อสายพันธุ์แม่ <laughs> เออแม็กอาจจะตั้งผิดนะอันนี้ขอโทษด้วยนะฮะ จะเรียก queen ก็ไม่ทันแล้วไงขี้เกียจพากย์ใหม่ <laughs> ต่อมาครับสายพันธุ์พ่อของเขาครับ นี่คือสายพันธุ์รัสเซลครับรัสเซลเนี่ยจะมีลักษณะเปลือกบางครับ เนื้อด้านในจะออกเป็นสีเหลืองครับ ปลูกง่ายต้นสูงใหญ่และให้ผลดกครับ แต่ข้อเสียคือเนื้อไม่ค่อยมันครับ แต่จะมีรสชาติหวานไปปลายปากนิดหน่อยครับ ราคาจึงไม่สูงมากครับ เพราะว่าปลูกง่ายและลูกดกนั่นเอง เกษตรกรชาวเวียดนามครับเขานำเกสรทั้งสองตัวนี้มาผสมกันครับ จนได้สายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า เอ ศูนย์ สาม สี่ นี่แหละ เขาไปดึงลักษณะเด่นของทั้งพ่อและแม่มานะครับทำให้ปลูกง่ายมากขึ้น ต้นเตี้ย ลูกดก เปลือกบาง ผิวเนี่ยจะมีความขรุขระติดจากตัวแฮสบ้างนิดหน่อยครับ ที่สำคัญเลยนะเนื้อมันออกเหลืองด้วยครับกินง่ายปลูกง่ายอร่อยครับ แต่ยังไม่สามารถปลูกในประเทศไทยได้นะครับ เนื่องจากเพิ่งเข้ามาในไทยเนี่ยปี สอง ปีกำลังอยู่ในช่วงทดลองปลูก ราคาจึงสูงมากๆครับสำหรับสายพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ ลูกยาวๆแบบนี้มีใครเคยได้ลองกินแล้วบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยบอกหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบรสชาติเป็นยังไง รีวิวกันมาเลยฮะ ชอบอะโวคาโดสายพันธุ์ไหนที่สุด จริงๆนะส่วนตัวแม็กแม็กก็ยังรู้สึกว่าชอบสายพันธุ์แฮสที่สุดครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีกลิ่นความหอมความอร่อย คือมันสมสมกับที่เป็นราชาอะโวคาโด ใครที่ชอบคลิปที่มีสาระความรู้ดีๆของแม็กแบบนี้นะฮะ แม็กสดจากสวนน่านนักล่าผลไม้ คอมเมนต์มาเลยฮะ อยากให้แม็กรีวิวผลไม้อะไรอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ